สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่ในเกม The Shadow Over Route 80 นะครับ หรือเงาที่ผ่านในถนนสาย 80 นะครับ ในเว็บเขียนเลยว่า สักจุดหนึ่งในแถบลึกๆของอเมริกาในทุ่งหญ้าที่มืดมิดนะครับ คุณแน่ใจหรือไม่ว่าคุณอยู่คนเดียว เป็นเกมผีสั้นๆนะครับ 10-15 นาทีจะเล่นจบมีหลาย ending ด้วยนะ จบแล้วทีนี้ ผมจะนั่งหาทุกครบ ending ไหมครบทุก ending ไหมเนี่ย โอเค ผมกด new game เลยแล้วกันนะครับจากที่ผมดูคือผมมาทำงานร้าน นี่ไง ทำงานชื่อ Easy Gas เหรอ น่าจะใช่นะครับ ร้านสะดวกซื้อปั้มน้ำมันอะไรอย่างงี้นะครับ ฉันจะต้องทำความสะอาดสักหน่อยอะนะ อันนี้คือมีโทรศัพท์โทรหาคนได้ไหม ไม่ได้ กดอ๋อกด E interact เนี่ย โทรตุ๊ดๆหาใครก็ไม่รู้ กด E กด E interact นะครับ ผมลืมไปตะกี้ไปกดเมาส์ซ้าย ไม่มีอะไรเหรอ เออ มันเหมือนไอเกมนั่นแหละ เกม Night Shift สักอย่างหนึ่งที่มันออกมาเมื่อนานแล้วอะไรอย่างงี้นะครับ แสดงว่าต้องไปเอาไอ้ไม้ถูพื้นอะไรอย่างงี้ข้างหลังห้องแน่เลยนะครับ กด E ปุ๊บมาแล้ว กว้างเหมือนกันเนี่ย ปิดได้ไหมไม่ต้องปิดหรอกเผื่อเจออะไรจะได้หนีได้นะครับ เปิด นี่ห้องอะไรเนี่ย เหมือนห้องทานอาหารห้องพักอะไรอย่างงี้นะครับ โอ้โหทำไมข้างนอกมืดจังเลย นี่เนื้อต่างใช่ไหมทำไมข้างนอกมืดจัง เปิดซิงอะไรได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้มี first aid kit ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้รักษาได้ เผื่อเจ็บอะไรอย่างงี้ โอเค มาตรงนี้ปุ๊บ นี่ไง ไอ้ไม้ม็อบใช่ไหม เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะ ขอดูก่อนแล้วไฟมันต้องกระพริบด้วย อันนี้ห้องเก็บของนะ storage มืดจังเลยอะ มีถังนงถังน้ำ มีบันไดด้วยนะครับ ไม่มีอะไรนะ ไม่น่ามีอะไรเก็บได้แถวนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงที่ไฟกระพริบ เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ขวานี่คือทางออกนะครับ เฮ้ย นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ เปลี่ยนหลอดไฟตรงนี้ได้ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยกัน ผมอาจจะมาก่อนกำหนดก็ได้ กด E อ๋อ นี่คือตรงหน้าร้านออกมาตรงนี้ได้ใช่ไหม ตกใจหมด อยู่ดีมันงึ้งงึ้งงัดงัดอะไรแถวนี้ สะดุ้ง เนี่ยก็ฟังเสียงดิ ออกได้ไหม ตายห่าแล้วออกได้ด้วย ไม่ได้มีเสียงดังเพื่ออะไรเนี่ย นี่น่าจะ restock อะไรได้ ปิดดีกว่านะครับ เราดูประตูหลังดีว่าประตูหลังล็อกดีไหม ประตูหลังไม่ล็อกด้วยนะ เออ มีหลอดไฟตรงนี้นะ อ่ะ เก็บมาม็อบมาไม้ม็อบไปถูพื้นก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ถูที่ไหนอะ ถูหน้าร้านหรือถูไหนเนี่ย มันมีโน้ตอะไรให้อ่านเดี๋ยวแถวนี้ไหม มีแต่โทรศัพท์ ไม่มีโน้ตอะไรเลยนะครับ งั้นถูกัน ถูไปเรื่อยๆ อันนี้ได้เป็นพวกแคชเชียร์อะไรอย่างงี้ คิดเงินนะครับ กดแบบว่าให้คนมาซื้อของอะไรอย่างงี้ คนมาซื้อน้ำมันก็น่าจะกดตรงนี้ วิ่งไม่ได้นะครับ เปิดไฟฉายไม่ได้ แต่ว่ายังไม่มีไฟฉายนะตอนนี้ นี่ไง clean up ตรงนี้ใช่ไหม ออกกดคลิกซ้าย ปึ๊บ นี่ตรงนี้อีก ฉันคิดว่านั่นคือหมดทุกอย่างแล้วนะ ฉันน่าจะทำความสะอาดหมดทุกอย่างแล้วนะ โอเคงั้นเราไปเก็บแล้วกันนะครับ ปึ๊บ เก็บตรงนี้ แล้วไงต่อ มีรถมา มีลูกค้ามาเหรอ อ๋อจริงด้วยลูกค้ามา สวัสดีครับ เอาอะไรดีครับ เอาอะไรดีครับ ต้องให้คนเดินเข้ามาก่อนดิ เข้ามาดิ What ไม่เดินเข้ามาร้านก่อนนะ หรือว่ากลัว แล้วใครเขาใช้ให้มาทำงานกะดึกคนเดียวอย่างนี้เนี่ย มาว่าไง ว่าไงครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้า จะไม่เจออะไรใช่ไหม ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เหรอ ประตูรถเปิดไปด้วยนะครับ ได้เสียงดังติ๊งๆ เข้าร้านก่อนแล้ว อย่า หยุด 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 เข้าร้าน เอา มีโทรศัพท์มา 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 อย่านะ โอ้ ทำไมมันต้องน่ากลัวด้วย ออกเกมผี มันก็ต้องน่ากลัวอยู่แล้ว อ่ะ ตืดๆรับแล้วครับ มันพูดอะไรของมันเนี่ย ผมเริ่มเสียวหลังแล้ว เอ๊ะ หายไปไหนแล้ว มันหายไปแล้ว ไอ้รถนั่นยังไม่มีคนอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม เอาไงต่อทีนี้ เกลียด เสียงอะไรอ่ะ คือผมได้เสียงประตูเปิดตะกี้ ไม่ใช่เสียงดิสนะ เสียงประตู ปิดประตู ขนลุกกันเนี่ย ขนลุกกันเนี่ย รับโทรศัพท์ จบแล้ว ชีวิต flashlight ล่ะ flashlight อยู่ไหน อ๋อ นั่นไง flashlight อยู่นู้นใช่ไหม มันนำ flashlight ตกด้วยแอนดียังใจดีนะครับ โอ้โห ตะกี้ตกใจจริงๆนะ แต่ตะกี้มันจับให้เปลี่ยนหลอดไฟ เฮ้ย ถ้าตะกี้ผมเปลี่ยนหลอดไฟผมอาจจะได้ ending อื่นก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาลองแล้วกันนะครับ เริ่มคิดออกแล้วเห็นมันจับหลอดไฟได้ด้วย โอ้โห เฮ้ย มีมอไซค์ขับมอไซค์หนีไปเลย มอไซค์ของฉันน่ะ อ้าว ไม่ขับล่ะ เห็นมาอย่างนี้ยังจะพูดมอไซค์ของฉันน่ะอีกแล้ว มันลากไปไหนผมไม่ตามได้ไหม มันลากไปไหนของมันเนี่ย โอ้โห เอาไงดี นั่นแสงอะไรเนี่ย มันจะเดินไปไหนผมยังไม่รู้เลย ผมถอยห่างออกจากจอนะตอนนี้ อะไรอะแสงอะไรอะ เห็นไหมซ้ายบนตรงนู้นอะ ไม่ใช่ว่ามันคือหน้าใครนะ โอ้ชีต มันคือ มีอะไรเนี่ยใครมันบูชาแถวนี้เนี่ย นี่มันของกวางนี่มันกระโหลกของกวางหรือของมูสนี่คืออะไรนะ มูสนี่คืออะไรผมลืมคำแปลขอโทษ นี่มันบ้าอะไรเนี่ย What the hell ใครมันมาทำพิธีอะไรกันแถวนี้เนี่ย เริ่มสงสัยแปลกๆแล้ว ดูมาทำพิธีดิ เดินกลับนะหันหน้าหันหลังไม่แน่ใจ อุ้ยชีดเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไรอยู่ตรงนั้น เสียงอะไรอยู่นั้น บอกมาให้ดีๆนะ ตัวอะไรอะ อย่ามาแห่นะ ผมชี้หน้าจอนะตอนนี้ แกล้งทำเป็นนักเลงใส่ไปก่อน ข้างในมีอะไรไหม เจอ เห็นอะไรอยู่บนนั้นไหมหัวกะโหลกคนเหรอ เอาไงดีเนี่ย ผมควรจะปิดประตูดีไหมควร ผมต้องทำอะไรต่อเนี่ย หัวกะโหลกเหรอ เก็บเพื่อแล้วมันจะปิดประตูผมเพื่อปิดประตูหาอะไรเนี่ย เสียงมันวิ่งมาแล้ว หรือมันเคาะ อันนี้ไม่แน่ใจ3 2 1เปลี่ยนเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย เสียงเต็มเลยอะเสียงตัวอะไรไม่รู้ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะตะกี้หน้าใครก็ไม่รู้นะ อะไรอะ จะมาแห่อะไรแถวนี้ปิดไฟมันจะได้ไม่เห็นเรา ไม่ปิด ทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างนี้เนี่ย เป็นมิติอะไรกันแน่เนี่ย แล้วเราก็ออกมาห้องเดิมแล้ว ตายละ ชีวิต หัวกะโหลกเหรอเก็บหัวกะโหลกแล้วมันจะเจอตัวอะไรอีกใช่ไหม เฮ้ย เปรตเหรอ เอาไงดีเนี่ย อู้ชีดเสียงอะไร ไอ้รถคันนั้นหายไปแล้วด้วยโอ้โหของล้มหมดเลยอ่ะโทร อะไรอีกกันเนี่ย มีทางเดียวที่จะออกไปจากที่นี่เหรออันนี้ผมฟังไม่นั่นอ่ะฟังไม่ชัดอ่ะ ผมฟังไม่ชัดน่ะ อะไรของมันเนี่ย มาตรงนี้ปุ๊บ ผมจะแบบใจกล้านะแบบผู้กล้าเลยนะ มันจะผู้กล้าได้ไหมเนี่ย ออกมาตรงนี้ปุ๊บ เจออะไรต่อไหม ไม่มีหัวกะโหลกแถวนี้นะ ออกมาดูแป๊บว่ามีอะไรเติมน้ำมันได้ไหมยังไม่ทันมีลูกค้าเลยมีตัวอะไรซะแล้ว ชีวิตสักพักมันต้องมีเสียงอะไรแน่เลย ผมต้องออกไปใช่ไหมเนี่ย ไปแล้วนะ ผมไปทำตัวไอ้ตรงพิธีนั้นก่อนดีกว่านะครับ ไปดูตรงพิธีนั้นก่อนดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะสะดุ้งผมไม่ได้กลัวนะกลัวสะดุ้งเนี่ยแหละ ผีไม่น่ากลัวหรอก ผีในเกมเนี้ยผีในเกมผีไม่น่ากลัวหรอกมันน่ากลัวแค่สะดุ้ง เฉยๆแหละต้องมาหัวกะโหลกให้ครบ4มุมแน่เลย แล้วมันอยู่กลางป่าอย่างนี้เนี่ยนะใครมันจะกล้าเก็บเนี่ย อ๋อเก็บไม่ได้ ถ้าผมต้องหาหัวกะโหลกเพิ่มแน่เลย อย่างเงี้ย ทำไมเหมือนมันค่อยๆโผล่มาทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะ แต่ผมไม่เห็นเองกลับก่อนนะ กลับก่อนนะคือตอนนี้พยายามพูดเยอะๆไว้นะครับจะได้ไม่กลัวนะ ตกใจเลือด นี่ออกกลับมาตรงนี้แล้วนะพอออกมาตรงนี้ปุ๊บแล้วผมก็จะวิ่งนะผมจะวิ่งนะวิ่งมาดูส่องตรงนี้นะ พอส่องตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับส่องตรงนี้เสร็จปุ๊บไม่มีอะไรนะอ้อมมาทางนี้แทนนะเผื่อมันจะมีอะไรนะ เผื่อมันจะมีอะไรปุ๊บผมลองเดินมาตรงริมๆนี้ดูนะเผื่อมันจะมีอะไรเหมือนเดิมนี่อะไรเนี่ยห้องน้ำเหรอตายห่าแล้วนะครับ เข้าไปเลยแล้วกันนะครับเข้าไปปุ๊บเรสรูมนะครับชายหญิงด้วยรวมกันด้วยแล้วมันจะมีใครแอบมองกันไหมเนี่ยโอเคมีกระจกอยู่ตรงนี้ไม่เห็นตัวเองนะครับ กดกระจกได้เพื่ออะไรเนี่ยมีหัวกะโหลกอยู่นี้นะครับกดกระจกก่อนอะ นั่นคือฉัน ไหนคือฉันนะอ๋อเห็นแล้ว นั่นคือฉันเอง มองไม่ชัดเลยอะ มันเปิดไม่ได้มันเปิดไม่ได้มันล็อกอยู่ ล็อกอยู่ โอ้ชิต อะไรอะตรงกระจกเห็นไหม ตรงกระจกอะ ผมตั้งใจสู้นะ3 2 1เจออะไรไหมมันคือใคร มันคือใครเอ่ย จุดจุดจุด ผมเดินกลับใช่ไหมล็อก อะไรแล้วมันจะตึงตึกนี่คืออะไร ไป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  ปิดประตูซะด้วยนะปึ๊บ ไม่เจอใคร ไม่มีใครอยู่แถวนี้ ไม่มีใครอยู่นี่เขาวิ่งสินี่มีรอยน้ำมันอะไรอย่างหนึ่งสงสัยรถมีคนรถคว่ำตายอะไรอย่างงี้นะครับแล้วอ๋อไอ้รอยรถคันนั้นมันดิฟไปใช่ไหมมันดิฟไปปุ๊บมันขับเองได้รถอัตโนมัติแน่เลยนะแล้วทำไมมันเร็วกว่าเดิมอีกโอ้โหมาปุ๊บตรงนี้ปุ๊บเปิดปุ๊บเจออะไรไหมไม่เจอนะพอไม่เจอปุ๊บแล้วทำไมประตูหลังมันเปิดอะทีนี้จำได้ว่าผมปิดไว้นะหรือผมไม่ได้ปิดประตูหลังมันหายไปอ๋อมันยังอยู่ โอเคผมเดินมาตรงขวาทางขวานี้มั่งนะกันแล้วมีหัวกะโหลกอยู่ตรงนี้ไหมไม่มีนะครับพอเดินมาตรงขวาตรงนี้ปุ๊บมันเป็นรั้วกั้นอยู่นะมันจะเจออะไรไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรงนี้มีถังขยะอยู่นะครับมีอะไรอยู่ในถังขยะไหม ไม่น่ามีนะครับลองเดินไปดูหลังห้องน้ำหน่อยแล้วกันนะครับถ้าหลังห้องน้ำไม่มีอะไรก็ผมจะไปเช็คตรงผมกลับมาพูดเป็นปกติได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมจะไปเช็คตรงไอ้แท่นน้ำมันตรงนี้นะที่เติมน้ำมันตรงนี้นะหัวจ่ายเนี่ยเผื่อมันจะมีหัวกะโหลกอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นไงใช่ไหมนะอ๋อไม่ใช่ แล้ว ทางเข้าปั๊มมันเข้าทางไหนเนี่ยเข้าทางนี้เหรอ จริงด้วย ไปได้ไหม มันจะเปิดให้อิสระเกินไปไหมเนี่ย ผมว่ามันอิสระเกินไปไหมบางที มันน่ากลัวเนี่ย ผมกลับไปตรงแท่นบูชานั่นอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเผื่อมันจะเจออะไรนะ มันยังเหมือนเดิมเลย What the hell เหมือนเดิมเลยแต่กระจกมันเพิ่มกระจกอะไรกระโหลกมันเพิ่มมาแล้วนะขาดอีก2อัน ผมกลับเข้าไปเช็คหน่อยดีไหมเนี่ย น่าจะดีมั้ง ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่แถวนี้ ไม่มีใครอยู่แถวนี้ เปิดได้เหรอเพิ่งรู้เปิดได้นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยกุญแจอ๋อกุญแจมอเตอร์ไซค์ ฉันหยิบกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ฉันมาน่ะ งั้นถ้าอย่างนี้ก็ต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้แน่เลย งั้นไปขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับ ขึ้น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 ขับมาเจออะไรไหมไม่ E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  นั่นแหละ E แล้ว ขับมอเตอร์ไซค์ ผมต้องขับเองไหมหรือเกมมันขับให้ ขับไปแล้ว โอ้โห โอเคเกมมันขับให้นะครับโหต้องเจออะไรข้างหน้าเนี่ย พูดจะไม่ทันขาดคำเลยยิงขวาเห็นไหม ตัวอะไรไม่รู้ คุณหนีกลับไปในโลกปกติได้แล้วโลกที่สามารถหายใจได้สะดวกแต่สิ่งที่คุณเห็นจากหางตาของคุณน่ะคุณจะแน่ใจไหมว่ามันจบลงแล้วจริงๆจุดจบ จบแล้วนะครับแสดงว่านี่ ending ที่1ใช่ไหม โอเคผมขอลองนิดนึงนะครับผมขอ new game ก่อนนะ จะดูว่าถ้าผมพลิกเลยเหรอถ้าผมเก็บไฟไอ้นั่นน่ะมันจะ ending มันจะเปลี่ยนไหมหรือไงนะครับ แต่ว่าจริงๆคลิปนี้ก็ยาวนะ10-15 นาทีแล้วนะครับโอเคฉันจะ cleaning สักหน่อยนะโอเคเปิดประตูนะครับ เนี่ยไฟตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บ พวกเขาเนี่ยจะซ่อมไฟนี้มาเป็นปีแล้วแสดงว่า อันนี้ไม่ใช่จุดที่สามารถเลือก ending ได้นะครับแสดงว่า ending ที่2หรือ ending อื่นๆน่ะ น่าจะต้องเลือกไอ้นั่นแน่ๆเลยน่าจะแบบว่าต้องเก็บหัวกะโหลกให้หมดอะไรอย่างงี้นะครับสมมติผมพลิก motorbike key มาอย่างนี้เลยแล้วหนีเลยได้ไหม จะลองดูว่าหนีได้เลยไหม ไม่ใช่ว่ามันเจออะไรนะถ้าเจออะไรขึ้นมานี่จบเลยนะ ปึ๊บ ฉันยังไปไม่ได้นะ ฉันต้องการงานนี้นะ ฉันเดี๋ยวจะโดนไล่ออกเอานะ โอเคแสดงว่า ending หน้าเดี๋ยวผมค่อยมาหาแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วย แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยถึงจะไม่แต่คอมเมนต์ก็ตามนะครับ และใครอยากให้ผมหา ending อื่นๆเกมนี้อีกก็บอกพิมพ์คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ หรือไม่ก็กดไลค์กันเยอะๆนะ เดี๋ยวผมมาหาแน่นอนว่าผมอยากรู้เหมือนกันนะครับ ผมว่าเป็นเกมที่หลอนมากเลยนะ เนื้อเรื่องนี้ไม่แน่ใจนะ เพราะยังไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนมีคนไปบูชาสักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นเกมที่ผมทำให้ผมตกใจมากที่สุดแล้ว เหมือนว่าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วไอ้คนนั้นไม่รู้มันหายไปไหนเหมือนกันเหมือนมันโดนจับมาบูชาสักอย่างหนึ่งนะครับไอ้คนที่ขับรถมาตะกี้นี้นะครับ ไม่ใช่ตะกี้นี้ตอนนั้นอะตอนเริ่มเกมนะครับ พอผม cleaning เสร็จอะไรอย่างงี้ ผมไปแล้วจริงๆนะครับ บ๊ายบายครับ